เปิดไวน์ง่ายๆค่ะ ที่เปิดไวน์นะคะ แกะออกมาตรงนี้นะคะ เก็บค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ กดลงไปตรงๆตรงกลางค่ะ หมุน ดึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Cheers อันนี้นะคะ เป็น ที่เปิดไวน์ simple simple นะคะ ธรรมดามากๆนะคะ อันแรกเลยนะคะ ค่ะ ใส่ตัวนี้นะคะ แกะตัวนี้ออกมานะคะ อ่า หลังจากนั้นเก็บตัวด้านเข้าไปค่ะ แงะตัวนี้ออกมาค่ะ แงะที่เป็นเกลียวๆนะคะ อ่า ค่ะ กดลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ อ่า หมุน หมุนนะคะ หมุนลงไปเกือบจนสี่ จำเลยนะคะ อ่า ค่ะ ง้างอันนี้มานะคะ อ่า อันนี้ขึ้นไป งัดขึ้นค่ะ ตึ๊บ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมที่สิรินใส่แก้วได้ เอาแก้วมารินพี่ อ่ะ พ่อบ้านไปเอาแก้วมารินค่ะ ดิฉันจะกินพินัวกริชิโอนะคะ อ่า แต่ก่อนกินชาโดเน่ เดี๋ยวนี้กินอันนี้นะคะ <laughs> พินัวกริชิโอ รินค่ะ เรียบร้อยค่ะ อืม กึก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  ไม่ต้องชิมค่ะ โอเค <laughs> ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ